ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 14 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง พันธกิจแห่งการคืนดี และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 5 ข้อที่ 10 เพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้า เราได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชนม์ ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์ พี่น้องคะ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 11 ถึง 12 ว่า พระเจ้าประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาล และอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปรนนิบัติ และการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ ในที่นี้ อัครทูตเปาโลกล่าวถึงของประทานแห่งพันธกิจทั้ง 5 ซึ่งมีไว้เพื่อการสั่งสอน และทำให้ธรรมิกชนสมบูรณ์แบบสำหรับงานรับใช้ พี่น้องคะ เนื่องจากของประทานแห่งพันธกิจทั้ง 5 นี้ มีไว้เพื่อการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ และทำให้ธรรมิกชนสมบูรณ์แบบสำหรับงานรับใช้ แล้วอะไรคืองานแห่งพันธกิจกันแน่ ประการแรก สิ่งสำคัญคือ ต้องเข้าใจว่ามีพันธกิจสำหรับธรรมิกชน2ประเภท นั่นคือ ระดับแรกและระดับที่2 พันธกิจระดับที่2 เกี่ยวข้องกับการสั่งสอนซึ่งกันและกันภายในคริสตจักร ซึ่งก็คือภายในพระกายของพระคริสต์ ซึ่งนี้มักเรียกว่าพันธกิจของพระกายหรือพันธกิจภายในพระกาย แต่ผมอยากให้คุณสนใจการทำพันธกิจระดับแรกของธรรมิกชน ซึ่งเปาโลอ้างถึงใน2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 18 นั่นคือพันธกิจเรื่องการคืนดี ที่นั่นมีข้อความว่า สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา บัดนี้พระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ได้ประทานพันธกิจแห่งการคืนดีให้แก่เรา ผู้คืนดีแล้ว คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 20 สิ่งนี้ทำให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูตรัสไว้ในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 8 ว่า แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเรา ในมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 15 พระองค์ตรัสว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน นี่เป็นงานสำหรับคริสเตียนทุกคน พี่น้องคะ เราเป็นพันธกรแห่งการคืนดีของพระองค์ เราเป็นพยานถึงความจริงว่า พระเจ้าทรงสถิตในพระคริสต์ ทรงทำให้โลกคืนดีกับพระองค์อย่างแข็งขัน ผ่านทางพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระคริสต์ ไม่ถือโทษความบาปของมนุษย์ต่อพวกเขา ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เป็นพยานว่า พระองค์ทรงอยู่ในพระคริสต์ กำลังทรงทำให้โลกคืนดีกับพระองค์เอง โดยไม่ถือโทษความบาปของมนุษย์ ข้าพระองค์เป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์ เนื้อหนังของพระองค์ และกระดูกของพระองค์ เป็นทูตและเป็นตัวแทนแห่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังสร้างพระกายของพระองค์ ผ่านทางข้าพระองค์ โดยการมีส่วนร่วมที่สำคัญของข้าพระองค์ ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เราเป็นพันธกรแห่งการคืนดีของพระองค์ เราเป็นพยานถึงความจริงว่า พระเจ้าทรงสถิตในพระคริสต์ และทรงทำให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์อย่างแข็งขัน ผ่านทางพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระคริสต์ค่ะ และไม่ทรงถือโทษความบาปของมนุษย์ต่อพวกเขาด้วย ดังนั้นจงดำเนินชีวิตที่เป็นพยานที่ยอดเยี่ยมของพระคริสต์ต่อไปนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชนม์ และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์